ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า การที่เราจะไปเปิดกล่องโดยที่มันไม่ใช่เป็น Lucky Draw มันจะคุ้มหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาทดสอบให้ทุกคนดู เข้าไปในร้านค้าแล้วทุกคนสังเกตดูนะครับว่ามันจะมีเรื่องของการซื้อที่เยอะพอสมควรนะครับ มันไม่ใช่มีแค่ Lucky Draw นะครับผม แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของ Lucky Draw ที่ return มาแบบถี่มากๆนะครับผม แล้วก็ตอนนี้อย่างที่เห็นเลย ก็จะมี อี เอ็ม สอง นะครับที่เข้ามาแต่ว่าผมเคยรีวิวไปแล้ว ใครที่อยากจะกลับไปดูเนี่ยก็สามารถกลับไปดูได้นะครับผมถ้าให้ผมกลับมาทำกลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันจะเกะกะเปล่าๆเพราะว่าเราเคยทำไปแล้ว แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึง Lucky Box นะครับ คือถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับ skin ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในระดับ Epic นะครับผม แต่ผมบอกเลยนะว่าที่ผมตัดสินใจมาทำคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมไม่มีอะไรทำนะ แต่ทุกคนดูนี่สิ skin แต่ละ skin อ่ะมันไม่ธรรมดานะเว้ย ถ้าจะบอกว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่มี skin แบบแฟนตาซีอันนี้ผมยอมรับนะครับแต่ว่าในใจของผมอ่ะผมก็มี skin ที่แบบระดับธรรมดาที่ผมชอบก็เยอะมากๆนะครับ เช่นนี่เลยที่ผมอยากได้ในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูว่าผมจะเสีย ซี พี ไปเท่าไหร่ และมันก็จะมีกล่องแบบนี้ด้วยนะครับ วันนี้มาดูกันว่าผมจะเสีย ซี พี ไปเท่าไหร่กันนะครับ คือผมจะบอกว่ามันมี skin ในระดับธรรมดาที่ดูขลังมากๆนะครับ ดูดิทุกคนคือถ้าเราบอกว่า เอ้ย มันเป็น skin ที่แบบไม่ได้แพง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันแพงหรือไม่แพง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปลองดูว่าผมจะเสียไปกี่ ซี พี นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าผมจะทำการเปิดที่ผมสนใจเท่านั้น แล้วก็ผมจะมาให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเสียกี่ ซี พี นะ โอเคไหมก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ ตอนนี้เสียงยังไม่หายดีนะครับ ผมยังป่วยอยู่นะ ขออภัยจริงๆนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์กันแล้ว และก็ใครเนี่ยที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆเพื่อที่จะมาเปิดกล่องแบบผมในวันนี้ ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
คือถ้าสังเกตในตอนนี้นะครับ มันจะมีกล่องและก็ Lucky Box คือมีความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งในตอนนี้การที่ผมจะมาเปิดแบบว่ากล่องธรรมดาเนี่ย มันก็จะมีการใช้การ์ดด้วยนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าผมเก็บมาตั้งแต่ตอนไหน <laughs> มันสามารถเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็มันมีเรื่องของการันตีด้วยนะครับผมในการเปิดแต่ละครั้งนะ สิบ ครั้งก็การันตีของม่วงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคไปรับใบเพิ่มมาแล้ว คือในตอนนี้ที่ผมสังเกตเห็นนะ และผมอยากได้ตอนนี้คือมันมีไอ้ตัวนี้แหละ คือ เอช บี ไอ เอ สาม นะครับ ใน skin ที่อยู่ในระดับ Epic แต่ว่าไม่ได้ดูแย่เลยนะ ดูเรียบแต่ว่าดูเท่มากๆเลยนะทุกคนมันมีสายด้วยนะ อันนี้แหละมันดูขลังจริง งั้นผมก็จะเปิดไปเลยแล้วกันโดยการที่ใช้การ์ดนะครับผมในการเปิดปึ้ง สิบ การ์ดแรก ไม่ค่อยชินเลย สิบ การ์ดแรก <laughs> ปกตินี่จะพูดแบบ สิบ สิบ ซี พี แรกอะไรประมาณนี้ โอเค ได้เป็นอะไรนะครับ ยี่สิบห้า มาอันนี้ไม่ได้อยู่ใน plan นะครับ ไม่เอา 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 ของผมมันต้องอยู่ใน plan สิ แล้วก็ต้องเปิดไปอีก ยี่สิบ รอบนะครับ ไม่ใช่ดิ เหมือนจะ สี่สิบ หรือเปล่า ใช่จริงด้วย สี่สิบ รอบ โดยการการันตีนะครับ เฮ้ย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 เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้แค่การ์ดนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย เอ็กซ์ พี อาร์ ไม่เอาไม่เอา เอ็กซ์ พี อาร์ ผมยังไม่เอา เจ็ดสามหก ยังไม่ออกเลยว่ะทุกคน ป่ะต่อเลย เมื่อกี้มีการันตีด้วยนะทุกคนโอเคได้แฟลตโอเค เริ่ม สองร้อย แล้วนะ สองร้อย ซี พี แล้วนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะเสีย ซี พี ไปเท่าไหร่นะทุกคน ขออภัยจริงๆก็สังเกตหรือว่า pause คลิปของผมดูได้นะครับว่าผมเสียไปเท่าไหร่นะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรวะ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เฮ้ย เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันมันไม่มี skin นี่ แล้ว skin ระดับ epic ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เล่น ดี บี อาร์ ได้เลยนะ เอ๊ะแต่เรายังไม่จบไม่สิ้นไง ภารกิจเรายังไม่จบไม่สิ้น มันได้ยากจังวะ เคยครั้งละสิบกล่องนะครับ ก็ใช้ไป สองร้อย ซี พี แล้วมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเล่นผมแล้วว่ะ เออ ได้มาสักที เอช บี อาร์ เอ สาม เหมือนจะเปลี่ยนชื่อเลยนะ เอช บี อาร์ เอ สาม อ่ะ ถูกต้องแล้วนี่ เค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ skin แรกนะครับ และอันนี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ อันนี้ไม่ค่อยว้าว ตัวละครตัวนี้ผมก็คิดว่ายังไม่ค่อยว้าวนะทุกคน skin ปืนนี้ก็ยัง เอ้ย แต่ตัวละครตัวนี้ได้ไปเลยละกัน ไปแล้วฮะทุกคน จังหวะนี้ปึ๊บ มาดูกันว่าวันนี้ ห้าหมื่น ซี พี ของผมจะหมดหรือเปล่านะครับ ขอร้องอย่าดุดร้อง ตอนนี้เหลือ ห้าหมื่น กว่าอยู่นะ ประมาณ หกหมื่น นะ ตีไป หกหมื่น แล้วกัน ปึ๊บ โอ้โหโหดูดิ ดูดิ ดูดิ โอ้โห lucky draw ยังไม่มีนะแบบเนี้ย โอ้โห สวยจัด บอกเลยเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่ะทุกคน ผมขอแค่ตัวละครแค่นั้นนะ โห ดู ดู <laughs> skin ดิทุกคน คือแบบโคตรเท่อะ คือจะบอกว่าเท่มันก็ไม่ใช่อะ คือมันแบบ มันแยงตาจัดอะ ดูดิ โอ้โห เกินไป เฮ้ย เอาวะคาราบิดมาวาววับ สวยแจ่ม โอเค คือตอนเนี้ยตัวละครของผมไม่มีวี่แววที่จะออกมาให้ผม อ่า เชยชมเลยเว้ย คือ คือมันเล่นตัวจัดเลยนะ ในกล่องแบบเนี้ย มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่ทุกคนคิดนะเว้ย ตอนนี้คือจะหกสิบกล่องไปแล้วเว้ย <laughs> เกินไปเปล่า ออกมาสักทีดิ โอ้โห เล่นผมแล้วว่ะ อันนี้การันตีหกสิบกล่องแต่ว่าทั้งตัวละครแล้วก็ปืนก็ไม่ออกมานะ โหเล่นใหญ่นะเนี่ย โหเลยได้ของซ้ำคือมันสามารถ เอ่อ กลับไปเอาเป็นเงิน C ได้นะครับ โอเค ก็ ขอตัวละครก็พอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช็อตตี้ป่ะ เฮ้ย ช็อตตี้โคตรเท่อันเนี้ย โหดูดี แสงแบบระการตา โอเค ตอนนี้คือ เก้าสิบ แล้วนะ อีกรอบนึงถ้าไม่ได้นะผมก็เพ่นแล้วนะ ผมเพ่นแล้วนะ เอาจริงเหรอ What อีกรอบดิ มา มาละ เออโหเกือบถอดใจแล้วตัวเท่จัดตัวเท่จัดคือตัวละครแบบเนี้ยผมคิดว่ามันหายากกว่าแบบเอ่อใน Lucky Draw อีกนะถ้ามาจับเป็นกล่องอย่างเงี้ยคนจะไม่ค่อยสังเกตเว้ยทุกคนแล้วก็ไม่จะถามว่าตัวละครนี้เป็นตัวอะไรแล้วส่วนใหญ่นะครับในการเปิด Lucky Draw เนี่ยตัว Lucky ตัวละครใน Lucky Draw เนี่ยมันก็เป็นตัวละครในระดับ Epic เหมือนกันอันนี้ก็อยู่ในระดับ Epic เว้ยทุกคนมันก็หายากเหมือนกันอันนี้ผมก็ติดตั้งไปเลยแล้วกันโอเคเรียบร้อยแต่ปืนผมไม่เอานะปืนผมไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ตัวละครตัวนี้เหมือนมีแล้วอ่ะมีแล้วจริงด้วยก็มีอะไรอีกว้าววู ดี แอล คิว สามสามโคตรแจ่มอะไปต่อ <laughs> วันนี้จะมาเสีย ซี พี กันเฮ้ยโอ้โห หน้าไม้ เฮ้ยอะไรอะ กระเป๋าว่ะอุ้ยแต่อันนี้ถือว่าเล่นแรงอยู่นะทุกคนแพงอยู่เด้อ skin แปลกๆนั่นแหละผมชอบใช้แล้วบอกเลยนะใช้ skin ปืนที่เป็น skin ธรรมดาที่มันไม่ได้อยู่ในระดับเอ่อ legendary หรือว่าระดับอะไรนะระดับปืนแดงอ่ะคือมันจะมีความไม่หน่วงเว้ย <laughs> ปืนพวกนี้มันมันเขาเรียกว่ายังไงกราฟิกมันไม่ได้หวือหวาเหมือนเออเอ๊ะ เฮ้ย ถามจริง โหเอาว่ะ อืมผม ผมขอ ติดตั้งไป ตรงนี้ <laughs> แล้วผมจะไปรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีแต่ว่าผมชอบมากๆชอบแบบชอบจัดเลย เฮ้ยเท่ว่ะทุกคนเท่ว่ะใครคิดว่าผมบ้าง เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกันก็มันจะเป็น skin แปลกๆแบบนี้แหละผมชอบใช้นะและช่วงนี้เนี่ยผมจะมาชูในเรื่องของเอ่อ skin ปืนที่ไม่ได้ rare มากนะครับเพราะว่าผมคิดว่าใครหลายๆคนที่ ติดตามผมเนี่ยบางคนก็เป็นเด็กบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็เราก็ไม่ได้มีงบประมาณในการเปิดใช่ปะแล้วผมก็ได้ปืนเลยไง <laughs> คือประมาณนั้นนะครับผมก็จะมาลองรีวิวปืนที่ไม่ใช่อยู่ในระดับ Legendary หรือว่าระดับ Mythic นะครับเพราะว่าในจุดนั้นเนี่ยมันถือว่าราคาสูงพอสมควรนะครับแล้วก็หลายๆคนก็จะมองข้ามนะครับว่า skin ธรรมดาเนี่ยมันมันรู้สึกว่ามันไม่โกงเหมือน skin พวกนั้นอะพี่อะไรแบบนี้หรือว่า skin ที่มันเติมมันโกงอะคือผมบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับแล้วผมเนี่ยจะเริ่มมาชูในเรื่องของ skin ที่ธรรมดาบ้างนะครับจะให้ทุกคนดูว่ามันก็สวยได้แล้วก็อย่างที่บอกไปคือผมก็ชอบด้วยนะครับอย่างเช่นเนี่ยแหละที่ผมได้ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วสนายอยู่ใสสนายอยู่ใสผมไม่รู้ว่าผมติดตั้งไปหมดแล้วตอนนี้โอเคโห ซี พี ผมคือลดลงมาเหลือ สี่หมื่นห้าพัน แล้วนะเริ่มไหลแล้วครับเริ่มไหลโอเคต่อไปรถถังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับโอเคต่อไปก็ตัวละครตัวนี้ไม่มีอะไรเลยไปก็น่าจะเข้าไปสู่ Lucky Box แล้วนะครับในจุดนี้มันจะมีการเปิดที่แปลกแล้วก็เปลี่ยนไป ตอนนี้มันมีสี่กล่องเลยทุกคน ถ้าสังเกตแบบคร่าวๆก็กล่องแรกจะเป็นเรื่องของ skin ปืนนะครับ skin ปืน เฮ้ยสวยว่ะ สวยจริง สวยจริง เฮ้ยเดี๋ยวมันเล่นแสงได้ปะตาเอ๋ เออ มันเล่นแสงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับทุกคนดูดิ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ อันนี้คือเป็นอ่าแอนิเมชันของปืนที่มีการปรับเปลี่ยนกราฟิกไปเรื่อยๆ เอ็ม เค สอง ก็เฟี้ยวอยู่ โอเค แล้วก็กล่องนี้คอชก้าครับ scope ก็เหมือนปกติ แต่ว่า ว้าว Amazing จัด ทุกคนดูดิ สวยปะนี่คือระดับ epic นะครับ อย่างที่ผมบอกไป ไม่ธรรมดานะครับ และตัวละครนะครับ เฮ้ย ตัวละครแว้นผมชอบเก็บ ไม่รู้ว่าผมจะเสียกี่ ซี พี นะครับในวันนี้ ตัวละครผู้หญิงตัวนี้ก็เฟี้ยวดี สามารถเอาไปเล่นได้ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ผมอ่าในกล่องแรกนะครับ ผมอ่ะต้องการอยากจะได้ เอ็ม สิบหก เพราะว่า เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก อ่ะสวยสุดละ ปืนอื่นผมยังไม่ค่อยว้าวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมเปิดไปเลย ปึ้ง นี่เป็นไง ได้ชอปเปอร์มาแล้วครับ ง่ายจัดจัดแค่หนึ่ง ซี พี ต่อไปก็สิบห้า ซี พี อ่าเหมือนจะไม่มีของซ้ำนะครับ อันนี้คือผมข้ามแอนิเมชันไปด้วยนะ เปิดไปเลยแล้วกัน เสียกี่ ซี พี ก็ลอง stop ตอนที่ผมแบบพูดเมื่อกี้ตอนแรกๆนะครับ แล้วก็มาลบตอนที่ผมเปิดเสร็จนะ ทุกคนก็สังเกตกันเอาเองนะ เพราะว่าผมจะเปิดอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เฮ้ย อาการเริ่มไม่ดี น่าจะเหมานะ ผมคิดว่าทรงนี้มันทรงเหมาเว้ย จากประสบการณ์ของผม <laughs> ได้สติกเกอร์ด้วยนะครับ เวลาเปิดมาครบจำนวนอีกสามอ่ะได้กรอบรูปเลยได้รูปอ่ะไม่ใช่วะอ่ะมาลุ้นกันว่าจะได้รูปหรือว่าจะได้ปืนแต่ว่ารูปแน่นอนนะครับ <laughs> ปึ้งโอเคเหมาว่ะเฮ้ยกล่องแรกผมก็เหมาเลยวะเนี่ยโถ่เอ้ยชีวิตเนาะโอเคติดตั้งไปจากนั้นกล่องที่สองนะครับคอชก้าอันนี้ผมอยากได้อยู่อันเดียวเลยไปครับส่วนลดปึ้งมีการส่วนลดนะผมอะโอเคต่อไปก็สิบห้า ซี พี มีแนวโน้มว่ะจะให้ผมเกลือหมดเลยเหรอวันนี้อุตส่าห์แบบจะมาอุดหนุนนะเว้ย จี เอ็ม ก็ทำกันเกินไปเปล่าโอ้โหขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เริ่มแรงเฮ้ยกระบี่กระบองโอเคสองร้อยหกสิบครับปึ้งปืนมาสี่ร้อยยี่สิบไปโหวันนี้จะเอาผมไปถึงกี่ ซี พี เนี่ยยังไม่ได้วะโอเคต่อไปเจ็ดร้อยห้าสิบป่ะอันนี้หมดแล้วใช่ป่ะเหมาอีกแล้วเหรอเนี่ยโหทุกคน แฮชแท็ก เดอะ เบสท์ ราชาเกลือโอเคเรียบร้อยลืมติดตั้งอีกอะเอ่อต่อไปผมจะเหมาหมดเลยวะเนี่ยถ้าถ้าสองตัวนี้ผมคิดว่าผมอยากได้ตัวนี้มากกว่าแว้นกว่าเยอะป่ะโอเคไหลป่ะไหลป่ะอย่าลีลาอย่าลีรอด้วยไปอีกอย่าหยุดแล้วมีเรื่องของไม่มีการันตีนะแต่ว่านี่ได้รับของแบบต่างหน้า <laughs> ใน ซี พี ที่เราเสียไปโอเคเพิ่มไปครับเฮ้ยจะให้ผมแบบอันสุดท้ายหมดเลยเหรอวะ จี เอ็ม ใจร้ายไปเปล่าลองสลับดิสลับดิเออสลับไปดิเออมันต้องเล่นอย่างนี้เว้ยมันต้องเล่นอย่างนี้เอต่อ
ผมจะเอาเอาเขียนการเขียนเขียนสอนไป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 ในสายตาคน
เฮ้ยเฮ้ย เอ็ม สิบสาม เอ็ม สิบสาม วิบวับอีกแล้ว โคตรแจม โอ้โห ดูดี โคตรเท่ เคสามร้อยต่อ เฮ้ย ตัวละครเหรอ ไม่ใช่วะท่าทางวะทุกคน ท่าทางอะไรวะเนี่ย แมลงเข้าหูเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ เต้นอยู่ อ๋อ ยืดเส้นยืดสาย โถ่เอ้ย ผมนึกว่าคิดไปไกล วิบไมล์แล้วก็มี calling card เฮ้ยมันน่ารักดีว่ะ ติดตั้งไปเลยละกัน โอเค ต่อครับ ไม่หยุดไม่หย่อน ปึ้ง เฮ้ย มาเว้ย ไม่เหมาเว้ย โอเค สวยได้เรียบร้อยครับ ที่ผมเปิดได้ของซ้ำอะไรบางทีเนี่ย มันก็จะได้เงิน C มาด้วยนะครับ เงิน C ธรรมดานะ ไม่ใช่เงิน ซี พี นะครับ เอ๊ะ ตอนนี้ C ของผมมีอยู่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เงิน C อะทุกคนคิดดู คือเอาเรื่องจัด และตอนนี้นะครับ มีเรื่องของปืนใหม่อะไรมา คือผมเปิดรีวิวบ่ได้จริงๆนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ผม เปิดเอ่อ <laughs> มือบอลมือบอลเอานาผมก็แบบไม่สบายสายตาไม่ค่อยดีก็ใช้เงินหน่อยละกัน โอเคก็ถ้าเปิดไปถึงร้อยครั้ง ผมก็จะได้การันตี เปิดไปเลยละกันไม่เป็นไร เก็บไว้ใช้อนาคตนะครับไงผมก็ได้ใช้อยู่ดี ซี พี ไม่หมดไม่เลิกอะวันเนี้ยไปต่อครับปึ้งโอเคร้อยยังร้อยแล้วนะโอเคพอ โอ้ ซี พี มันลดแค่นี้เหรอวะเนี่ยต่อดิ มีปะเนี่ยตอนนี้ผมก็สุ่มไม่ได้แล้วนะครับ เฮ้ยนี่ผมไม่มีตัวละครเว้ยเอาไงดีวะทุกคน เอาดิเปิดดิ <laughs> โอเคเรียบร้อยโอเคโอ้โหไม่เหมาก็ทำประวัติศาสตร์ให้มันเหมาอ่ะนะคือเมื่อก่อนที่ผมเปิดเอาปืนโลคัสใช่ว่าผมได้แบบปืนก่อนตัวละครไงแต่ว่า มาวันนี้อะไรเนี่ยกลับมาเหมาเหมือนเดิมโหจะดีใจไปทำไมวะในตอนนั้นอันนี้อะไรอ๋อเปิดไปแล้วโอเคก็สรุปแล้วผมก็มีหมดแล้วตอนนี้คือเดี๋ยวผมก็จะไปลองรีวิวนี่ทุกคนเห็นไหมก็โอ้มีเยอะนะอันนี้ด้วยเท่ว่ะทุกคนนี่แหละสิ่งที่ผมอยากได้นะมันมันไม่จำเป็นต้องแบบสวยหรูอะไรขนาดนั้นอะแต่ว่าแค่นี้มันก็ดูเฟี้ยวแล้วนะอันนี้ผมจะไม่ไปลงแรงให้ทุกคนดูนะแต่ว่าผมจะไปลองปืนให้ทุกคนดูแล้วกันเมื่อกี้คือผมจำไม่ได้แล้วว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับอ๋อนี่ไงติดตั้งเลยละกันผมจะไม่แต่งอะไรนะครับมาไปหาเล่นโหมดแบบมั่วๆกันดูอันนี้ไม่ได้ลงแรงนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นโหมดอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้ลองเล่นเหมือนกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้มารีวิวด่านใหม่อะไรเลยอะดูดิคุณที่โอ้ my god นี่มันอะไรอย่างอันนี้นี่มันอะไรอย่างกันนี่หา โหได้ละได้ละรูปหน้าปกไปทำหน้าปกนะโคตรเท่แต่ตอนนี้คือ จะบอกว่าผมใช้เป็น skin แรกก่อนเป็นไอตัว เอ็ม สิบหก นะครับคือ scope ก็ปกติเลยทุกคนประมาณนี้เลย สวยดี อันนี้เป็นด่านใหม่นะผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะเรามาเล่นให้ดูถ้าตายหนึ่งรอบก็จะเปลี่ยนนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย เอาอยู่ไหนกันหมดวะ เฮ้ย ลงได้เนี่ย เฮ้ย โคตรเท่ เอ็ม สิบหก ยิงไปดิ แล้วก็ขึ้นไปหน่อย ไปหายิงข้างบนหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ได้แต่งอะไรเลยว่ะปืนนี้ไอ้ขึ้นทำไมเหรอเพื่อน โคตรเฟี้ยว เฮ้ย เอ็ม สิบหก นี่แบบ เหวอจัดเลยนะ ไม่ค่อยมีใครใช้เลยรวมถึงผมด้วย ผมนี่แบบไม่อยากใช้เลย ตกมาไม่เจ็บด้วยว่ะโห ยอดมนุษย์จริงๆ เฮ้ยเอ้ย อยู่ไหนวะ ลงมาได้ยังไงโหและ skin โคตรแจ่มอะ ใครบอก skin ธรรมดาไม่เท่ดูดิ ส่วนใหญ่ใน พี ซี ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน skin อะนะ ไม่ได้หวือหวาเหมือนใน mobile ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย โคตรเท่อันนั้น Warzone หรือเปล่า อันนี้ผมอยากรู้ว่ามีใครอยากเห็นผมไปเล่น Warzone บ้าง ถ้าอยากเห็นเล่น Warzone เดี๋ยวผมจะจัดให้ โอเค ก็ขอเปลี่ยนปืนก่อนแล้วกัน โหยทุกคนมัน <laughs> มันจะรู้ไม่ได้วะเสียใจ ขอเปลี่ยนปืนรอแล้วกัน เมื่อกี้คือมันจะมี ดี แอล คิว นะครับ ดี แอล คิว สามสาม ฟ้าบโอ้โห พระเจ้า เจ้าจอร์ด สุดยอดมาก โคตรสวยอะกล้องเล็งก็ปกติเลยนะครับ ผมไม่ได้แต่งเล็งช้ามาก ไหนอะโหเล็งอย่างช้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โป๊กเขาให้ โป๊กเขาให้ดิเพื่อน อย่ามาหือหากับ skin ใหม่นะ ไม่ชอบ อยู่ไหนกันหมดวะ มันยิงผมจากไหนเนี่ย โอ้ข้างหลัง โอเค เข้าหัวไปดิ ผมผมไม่รู้จริงว่ามันอยู่ข้างหลัง ฟับ อย่ามาเกิดหลังอีกนะ ไม่ชอบว่ะ ข้างหลังอีกแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นแรงนะ โอ้ย โอ้โห ซูมโคตรช้าเลยเอเปลี่ยน เปลี่ยนทันไหมเนี่ย เพราะว่ามันยังมี sniper อีกหนึ่งกระบอก นั่นก็คือคอชกา ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เท่จัด แล้วนี่คือ คอชกาโอ้โห พระเจ้าเอ้ย โอ้โห เพื่อนก็เกินวางกันดีๆดิ ตกใจหมด แจ่มครับ เฮ้ย ทำไมตัวนี้เล็งเร็ววะ แต่งมาปะเนี่ย เฮ้ยเจ้าบอกเฮ้อโห ไม่โดนเลยวะ เห็นนะเพื่อน โอ้โห เข้าหัวไปเด้ มีเปล่า อยากลงน้ำวะ เสียงข้างบนนี่แบบตุ๋ม โห เอ็ม พี ลงน้ำแบบนี้นี่ไม่ค่อยมีเลยนะ โคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวนี้ภาพ อะไรวะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย กด กดนั่งอีกแล้ว ไม่ค่อยชินปุ่มอีกแล้วจานโคตรเท่อันนี้เล่นเพลินๆนะทุกคน ผมไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะ ดูดิแล้วแบบด่านนี้เรือลงได้อ่ะเราเล่นนะ เฮ้ย เห็นนะครับเข้าหัวอีกแล้ว บอกเลยตกใจอ่ะเอ้ยเข้าหัวอีกแล้วดิ เอาเข้าหัวอีกแล้วดิโอ้โหเล็งแค่หัวเอาเข้าหัวอีกเปล่าเฮ้ยแล้วมันปาระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน แล้วเข้าหัวอีกแล้วป่ะโอเคพอพอพอเดี๋ยวคนหาว่าผมโปรอีกนี่ฆ่าตัวเองได้ปะเนี่ย ยิงยิงมายิงมาเร็วเอออันนี้ผมไปได้จากไหนมาไม่รู้ทุกคนมันก็คือ เจ เค น่าจะเป็น Lucky Doll นะ เฟี้ยวมากอันนี้ระดับ Epic เหมือนกัน โอ้โห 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 ใจเย็นดิพวกโอ้โหจื๊บ ปั๊บโคตรเท่โหนี่มาชูระดับ Epic หมดเลยนะเนี่ย โคตรแจ่มแต่ว่าผมเหลืออีกอันหนึ่งที่ผมอยากดูมากๆในตอนนี้ คิว เอ็กซ์ อาร์ นั่นเองยิงหน่อยยิงหน่อยนิดนึงนิดนึง เออแล้วคนดูนี่ครับผมชอบไอ้ตัวเนี้ย จิ๋วแต่แจ๋วเว้ย คิว เอ็กซ์ อาร์ นี่เหมือนกับ แม็ก เทน skin กล้วยเหมือนกันนะแต่อันนี้ มีเลือดด้วยว่ะ เฮ้ยทุกคนมันมีเลือดด้วยว่ะ โคตรน่ากลัว น่ากลัวโคตรอันตราย ตัวอันตรายนะเนี่ยแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วคิวเอ้ยอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะตุ้มตุ้มตามตามผมไม่โดนอะไรเลย <laughs> โอ้โหข้างล่างมันยิงกันมันเลยอ่ะอยากไป ไปตรงไหนวะถ้าโดดตรงนี้ผมเป็นเป็นอะไรวะ เอาออกนอกวงอีก เข้าได้ปะ ตายแน่ผมว่าเออ โหด่านนี้ไม่ได้ลองเล่นเลยสนุกอยู่นะทุกคนลองมาเล่นดู โอ้อยู่ข้างบน มาดิมาดิมาดิ เออลงมาดิ มาดิ มาดิ โอ้ คิว อาร์ ได้แต่งวะเนี่ย โอ้โหเอ้ยแล้วเดี๋ยวนี้แบบสวยมากเลยว่ะเวลาที่เอ้ยผมปรับกราฟิกสุดเลยนะถ้าผมยิงหมดได้ปะไอ้เวลาผมเดินจะมีควันออกปากกระบอกปืน โอ้โหเหมือนใน พี ซี เด้ ต้องอย่างนี้สิเคอยู่ไหนเอ่ย โดดจากที่สูงไม่เป็นไรเนี่ยแหละผมผมยังไม่โอเค คนที่จะ nerf จุดนี้ด้วยนะครับ จี เอ็ม เฮ้ย เฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยทุกคนอย่าไปซีเรียสกับบอทนะครับบอทนี่มันยิงเร็วมากๆเลยนะแวบเดียวที่ตายได้เลยนะ โคตรเถื่อนอะโอเคครับผมทุกคนครับก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้ดูสนุกสนานแล้วกันนะสำหรับการเปิดในวันนี้นะครับ ซี พี ผมก็เหลืออยู่แค่ สองหมื่น กว่า <laughs> ใช้ไปเยอะเหมือนกันนะในวันนี้แต่ว่าสำหรับผมก็ถือว่าสวยดีนะถ้าใครเป็นสายเก็บ skin ปืนอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับผมโคตรแจ่มแต่ว่าด่านเมื่อกี้เนี่ยผมไม่รู้มาก่อนนะว่ามันคือ background ของเรานั่นเองและผมไม่เคยไปเล่นเลยใครที่ยังไม่เคยไปเล่นด่านใน background ของเรานะครับก็อย่าลืมไปเล่นดูนะทุกคนสนุกดีนะโอเคเจอกันใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับว่าผมจะมารีวิว skin ปืนอะไรแต่ว่า อี พี หน้าน่าจะเป็นเรื่องของแต่งแล้วนะครับสำหรับสาระนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ